เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมากรมป่าไม้ครับกำหนดให้หาดฟรีดอมที่จังหวัดภูเก็ตเป็นป่านันทนาการเพื่อที่จะรองรับการท่องเที่ยวครับหลังจากที่เคยมีปัญหาพ่อค้าแม่ค้าไปตั้งร้านค้าให้บริการร่มเตียงจนมีการจัดระเบียบมาแล้วก็หลายครั้งนะครับซึ่งการเป็นป่านันทนาการนี้เองนะครับก็ทำให้คนในพื้นที่บางส่วนเชื่อว่าน่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื้อรังที่ผ่านมาได้ครับ นี่คือบรรยากาศของหาดฟรีดอมนะครับที่ภูเก็ตครับโอ้สวยงามทีเดียวนะครับคุณผู้ชม หาดแห่งนี้ถูกจัดอยู่ในอันดับ 18 จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ World Beach Guide ในปี 2025 แล้วก็มีการระบุว่าเป็นชายหาดที่มีความสวยงาม เงียบสงบ ทอดยาวกว่า 300 เมตร ทรายขาวละเอียดเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะฮะแต่พอดังแล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยสงบสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมดูจากภาพคนน่าจะเยอะนิดหนึ่งครับการเดินทางไปหาดฟรีดอมสามารถโดยสารเรือหางยาวจากหาดป่าตองก็ได้นะครับหรือว่าจะเดินเท้าผ่านหุบเขาซึ่งจะเป็นทางชันประมาณ 500 เมตรก่อนจะไปเจอหาดฟรีดอมก็กลายเป็นเสน่ห์ของที่นี่ครับ สำหรับหาดฟรีดอมเป็นส่วนหนึ่งของเขตป่าสงวนแห่งชาติป่าเทือกเขานาคเกิดก่อนหน้านี้มีพ่อค้าแม่ค้าเข้าไปตั้งร้านค้าให้บริการกับนักท่องเที่ยวมีการไปตั้งร่มเตียงผ้าใบตลอดแนวชายหาดโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็นำไปสู่การจัดระเบียบแล้วก็ดำเนินคดีมาหลายครั้ง ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกรมป่าไม้กำหนดให้ป่าเทือกเขานาคเกิดจังหวัดภูเก็ตเป็นป่านันทนาการหาดฟรีดอมเนื้อที่ 41 ไร่ 1 งาน 45 ตารางวาขณะที่คนในพื้นที่เองพอเห็นการประกาศออกมาแบบนี้ก็เห็นด้วยนะครับหากภาครัฐจะเข้ามากำกับดูแลก็น่าจะสามารถแก้ปัญหาเรื้อรังที่เคยเกิดขึ้นได้ครับ
งานราชการเข้ามากำกับดูแลเราจะไม่ต้องวิ่งไล่จับกัน
อืม
อันนี้พอกรมป่าไม้มาถึงเห็นเพจร้องเรียนมีคนร้องเรียนว่ามีการขายของเราก็ประชุมทุกหน่วยงานกรมน.ส่วนจังหวัดส่วนเทศบาลเทศกิจนะส่วนของตำรวจ พอกำหนดการว่าจะลงมากวาดล้างปุ๊บแต่ละคนมีนายหมดเฮ้ย มึงอย่าลงมานะวันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ลงพอเจ้าหน้าที่ลงมาถึงนี่ไอ้นุ่นก็หนีหมดแล้ว
อืม
พอเจ้าหน้าที่กลับมันก็ตั้งร้านต่อมันก็เป็นอย่างนี้มาตลอด
อืม อืม
นึกออกไหมครับทีนี้พี่ก็เลยมองว่าในเมื่อมันเป็นอย่างนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับว่าปัญหาเรื้อรัง
ค่ะ อืม
สุดท้ายแล้วผลกระทบมันเกิดขึ้นกับนักท่องเที่ยว
ขณะที่ศูนย์ป่าไม้ภูเก็ตบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างการวางแผนออกแบบการบริหารจัดการพื้นที่ป่านันทนาการหาดฟรีดอมครับเพื่อเป็นการรองรับนักท่องเที่ยวข้อเสนอจากคนในพื้นที่ระบุว่าต้องการให้เน้นเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะถนนหนทางและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่นักท่องเที่ยวเป็นหลักก่อนนะครับอย่างไรก็ตามภายหลังจากมีการเผยแพร่ประกาศกรมป่าไม้ในการกำหนดให้หาดฟรีดอมเป็นป่านันทนาการก็พบว่า ทายาทเจ้าของที่ดิน2แปลงติดกับหาดฟรีดอมส่งทนายยื่นหนังสือผ่านกอรมนภูเก็ตขอให้ระงับมติหรือคำสั่งการประกาศเป็นป่านันทนาการหาดฟรีดอมโดยอ้างว่ามีที่ดินส่วนหนึ่งซึ่งมีโฉนดถูกประกาศทับไปด้วยเพื่อเป็นการป้องกันความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นเพราะขณะนี้คดียังอยู่ในระหว่างการพิจารณาของศาลปกครองอยู่ครับ